สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติวเคมี EP ที่ 17 จะมาพูดถึงเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ยนั่นเองซึ่งเคยได้ยินไหมคะเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ย มันจะเกิดจากการที่ธาตุนะคะมีสมบัติเป็น ไอโซโทป ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนาะ การจะเกิดเป็นธาตุที่ต้องไปใช้การคำนวณหามวลอะตอมเฉลี่ยได้เนี่ยก็คือจะต้องมีสมบัติของไอโซโทปก่อน ไอโซโทปคืออะไร ไอโซโทปนะคะหมายถึง ธาตุที่มีโปรตอนเท่ากัน โปรตอนเท่ากัน ซึ่งโปรตอนอันนี้จริงๆคือเรียกอีกอย่างได้ว่า เลขอะตอมเลขอะตอมหรือว่าเลขที่ใช้บอกว่าเป็นธาตุชนิดไหนก็คือ ธาตุแต่ละตัวนะคะจะมีเลขอะตอมที่ไม่ซ้ำกัน ดังนั้นการที่ธาตุ2ตัวนะคะบอกว่ามีโปรตอนเท่ากันเนี่ยก็แปลว่าเป็น ธาตุชนิดเดียวกัน ไล่ไปจากตรงนี้ก่อนเนาะ ไอโซโทปนะคะคือสมบัติที่จะแสดงออกมาโดยที่ค่าโปรตอนของธาตุ2ตัวเนี่ยจะเท่ากัน ซึ่งการที่ค่าโปรตอนจะเท่ากันได้ก็แปลว่าธาตุ2ตัวนั้นนะคะจะต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงที่ ต่างกัน ที่ เลขมวลนั่นเอง ต่างกันที่เลขมวลของธาตุนะคะ ดังนั้นการที่มีธาตุชนิดเดียวกันนะคะ แต่ว่ามีเลขมวลต่างกันเนี่ยก็เลยทำให้เป็นที่มานะคะของการที่จะต้องมาคำนวณหา มวลอะตอมเฉลี่ยนั่นเองค่ะ อันนี้คือที่มาเนาะที่ทำให้เราต้องมาคำนวณหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ นี่นิดนึงทริคนะคะจำไอโซโทปเนาะคือมันมีหลายตัวถ้าน้องๆเคยได้เรียนมาแล้วนะคะจะมีไอโซโทนไอโซบาร์อะไรพวกนี้เนาะซึ่งวิธีการจำของไอโซโทปที่จะจำนะคะว่ามีโปรตอนเท่ากันเนี่ยก็คือตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่ ตัวสุดท้ายคือปอปาถูกไหมปอปาก็โปรตอนนั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยเนาะปอปาก็โปรตอน ถ้าเป็นไอโซโทนนิดนึงเนาะแถมไป อันนี้เพิ่มเติมนะคะ ไอโซโทน ไอโซโทนนะคะก็เป็นนอหนูดังนั้นตัวที่เท่าก็คือ N หรือว่านิวตรอนนั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งไอโซบา บอใบไม้เนาะไอโซบาอันนี้นะคะให้จำว่าบอใบไม้คือบน บนก็คือหมายถึงเลขที่อยู่บนเนาะตัวสัญลักษณ์มันจะเป็น อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเลข ข้างบนอันนึงข้างล่างอันนึง เลขข้างล่างนะคะคือเลขอะตอมถูกไหมแต่ถ้าเลขข้างบนอันนี้คือเลขมวลนั่นเองอ่ะดังนั้นถ้าเป็นไอโซบาร์ก็แปลว่ามวลเท่ากัน ประมาณนี้เนาะ อันนี้เพิ่มเติมไปนะคะ ไอโซโทนกับไอโซบาร์เนาะแต่หลักๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็คือไอโซโทปหรือว่าโปรตอนเท่านั่นเองค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปดูต่อนะคะกันที่การคำนวณของมวลอะตอมเฉลี่ย ซึ่งจะคำนวณได้แน่นอนว่าต้องมีสูตรคำนวณ ซึ่งน้องๆนะคะสามารถจำสูตรคำนวณนี้ไปใช้ในห้องสอบได้เลยเนาะ สูตรคำนวณนะคะก็มีอยู่ว่ามวลอะตอมพี่จะแทนด้วย m ตัวใหญ่นะคะ ดังนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยก็เป็น m bar เนาะ ยืมของสถิติมาใช้ก่อนเนาะ m bar เท่ากับสูตรนะคะคือ m หรือว่ามวลของอะตอมเฉลี่ยเนี่ยของตัวที่ 1 คูณกับเปอร์เซ็นต์ของตัวที่ 1บวก m ของตัวที่ 2 คูณกับเปอร์เซ็นต์ของตัวที่ 2 แล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วย 100ลองมาอธิบายสูตรคำนวณกันเนาะคร่าวๆก็คือ m bar ฝั่งนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องการหาถูกไหมก็คือค่า มวลอะตอมเฉลี่ย ส่วนฝั่งนี้ที่เป็น m1 คูณเปอร์เซ็นต์1กับ m2 คูณเปอร์เซ็นต์2ก็คือหมายถึงว่ามันมีหลายตัวถูกไหมหลายธาตุที่มาเปรียบเทียบกัน m1 ก็ของตัวที่ 1 คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่มีอยู่ในธรรมชาติ อันนี้คือ โจทย์จะให้มาเนาะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ มีในธรรมชาติประมาณนี้เนาะโจทย์จะกำหนดมาให้นะคะว่ามวลเท่านี้ธาตุนะคะที่มีมวลอะตอมเท่านี้มีค่าเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติเท่าไหร่ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะที่มวลค่าต่างกันมีกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็เอามาคูณแล้วก็บวกกันแล้วก็หารด้วย100นะคะ100ก็คือหมายถึงเป็นจำนวน เต็มเนาะของเปอร์เซ็นต์ที่มาคูณกันมันสุดมากที่สุดก็คือ100ถูกไหมดังนั้นก็จะเป็นสูตรหน้าตาประมาณนี้เนาะ ซึ่งแบบนี้นะคะโจทย์เนี่ยก็จะให้มาประมาณว่าสมมุติเนาะ สมมุติธาตุคาร์บอนนะคะแบบว่ามีตัวที่มีมวล12เนี่ยมีเท่ากับ อันนี้พี่ ยกตัวอย่างเนาะอาจจะไม่จริงเนาะ 80% แล้วก็มีมวล13เนี่ยเท่ากับ 20% ถูกไหมมันเหลืออีก20ถูกไหมดังนั้นเราเวลาเราจะหานะคะจากค่าที่โจทย์ให้มาแบบนี้ก็คือเข้าสูตรเนาะเป็น มวลอะตอมเฉลี่ยของคาร์บอนเนาะเท่ากับ12คูณ80บวกกับ13คูณ20แบบนี้เนาะแล้วก็จับหารด้วย100เท่านี้เราก็จะได้มวลอะตอมเฉลี่ยออกมานะคะเป็นคำตอบนั่นเอง อันนี้เป็นวิธีคิดแบบตรงๆเนาะคือโจทย์ให้มาแล้วก็เอาเข้าไปแทนค่าคิดนะคะ หรือบางครั้งโจทย์อาจจะไม่ให้เปอร์เซ็นต์ตัวที่2มาอะไรแบบนี้เนาะคือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามันมีมวลอะตอมแค่2แบบเนาะแต่ว่าไม่ได้ให้ไอตัวเปอร์เซ็นต์อันที่2มาเนี่ยก็แปลว่าเราก็ต้องสามารถเดาได้นะคะว่ามันมีเต็ม100ดังนั้นตัวแรกมี80ตัวที่2ก็ต้องมี20นั่นเองประมาณนั้นนะคะอาจจะมีประยุกต์เล็กๆน้อยๆกันบ้าง ส่วนอีกแบบหนึ่งที่พี่จะสอนนะคะก็คือไม่ต้องคิดเลย รู้หลักการแล้วพอประยุกต์ใช้ได้เนี่ยเราก็มาดูวิธีแบบยิ่งลัดกว่านั้นกันคือแทบไม่ต้องคำนวณเลยนะคะอันนี้ยังต้องคิดถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเจอข้อสอบแล้วแบบเวลามันค่อนข้างรีบเนาะอย่าง9วิชาสามัญอะไรเงี้ยค่ะเป็นค่อนข้างแบบเป็น speed test นิดนึงก็คือไม่ใช่ให้เรามานั่งพิสูจน์สูตรคิดกันแน่นอนอันไหนลัดได้ก็ต้องคิดลัดไปก่อนนะคะ ซึ่งจะมาสอนวิธีคิดลัดกันเป็นแบบการ คาดการณ์เป็นการคาดการณ์เนาะคาดการณ์อะไรคาดการณ์คำตอบนะคะ ที่ คำตอบค่าเฉลี่ยเนี่ย จะใกล้เคียง นี่ก็ไก่เนาะใกล้เคียง กับเลขมวล ที่มีค่าเปอร์เซ็นต์มากที่สุด อันนี้ค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆคิดตามเนาะมันก็เป็นไปตามหลักเป็นจริงเนาะว่าคำตอบค่าเฉลี่ยนะคะจะใกล้เคียงกับเลขมวลที่มีค่าเปอร์เซ็นต์มากที่สุด เลขมวลที่มีค่ามากที่สุดเนาะ ซึ่งการคาดการณ์นี้นะคะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ นิดนึงเนาะมีเงื่อนไขนิดนึงจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ตัวเลือก ตัวเลขมีค่า ต่างกันแล้วก็เปอร์เซ็นต์ มีค่าต่างกัน ต่างกันเฉยๆก็มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าที่จะเน้นนะคะก็คือต้อง ต่างกันอย่าง ชัดเจน ต่างกันอย่างชัดเจนนะคะคือไม่ใช่ต่างกันแค่แบบว่าทศนิยมแบบนี้เนาะแล้วแบบช้อยก็มาแบบว่าเบียดเบียดกันเลยแบบ จุด1จุด2จุด3แบบนี้ไม่ได้นะคะอันนี้การคาดการณ์ของเราอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้เนาะถ้าเกิดว่ามาละเอียดแบบนั้นแล้วก็อันนั้นต้องใช้คำนวณออกมาให้เป๊ะๆเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าต่างกันมากๆเนี่ยก็คือต่างกันแบบว่า เป็นบวก5ลบ5แบบนี้เนาะอันเนี้ยใช้ได้นะคะส่วนถ้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อยากให้ต่างกันสักบวก10บวก20เลยแบบนั้นเนาะ มันถึงจะได้การคาดการณ์ของเราที่ชัดเจนเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็อาจจะต้องดูตัว ช้อยตัวเลือกของเราด้วยเนาะว่าเลขต่างกันไหม ต้องให้เลขต่างกันมากๆนะคะ ถึงจะใช้แล้วแม่นยำแต่ถ้าอันไหนดูแล้วไม่ค่อยแน่ใจเลขดูคลุมเครือแล้วยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะ ก็อยากให้ทำแบบคำนวณไปก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันกระชั้นชิดแล้วจริงๆแบบจะไม่ทันแล้วจะเดาแล้วอะไรแบบนี้เนาะซึ่งระหว่างเดาสุ่มเฉยๆแบบว่ามาจิ้มมะเขือเปาะแปะอะไรแบบเนี้ยพี่ก็ยังแนะนำวิธีนี้มากกว่าเนาะคือมันสามารถมองแล้วก็ตอบได้เลยประมาณนั้นนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดลองไปดูที่พี่ยกตัวอย่างไว้ก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าถ้า 12 12 คือ 80% อย่างเงี้ย 13 คือ 20% อันเนี้ยตัวเลขตรงนี้ต่างกันไม่มากเนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ต่างกันชัดเจนถูกไหมดังนั้นอันเนี้ยถ้าเวลาเราหาค่าเฉลี่ย 12 กับ 13 เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่าที่ได้ออกมาค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็คือจะอยู่ระหว่าง 12 กับ 13 ถูกไหมแต่ว่าจะค่อนไปทางไหนเราก็มาดูที่ตัวเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ทางนี้น้อยเปอร์เซ็นต์ทางนี้มากดังนั้นมันจะต้องมาใกล้ 12 มากกว่าถูกไหมดังนั้นอันนี้พี่ก็เดาได้ว่ามันอาจจะประมาณ 12.1.2.3 ไม่น่าเกิน 0.5 ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันต้องค่อนมาทางนี้มากกว่า ซึ่งถ้า choice มันแตกต่างแบบว่ามีพวกใกล้ๆ 12อะแค่ choice เดียวอย่างเงี้ยที่เหลือใกล้ 13 หรือว่าแบบเป็น choice หลอกแบบเลย 13 ไปเลยแบบเนี้ยอันนี้เราก็สามารถตอบได้เลยเนาะว่าเป็นข้อที่ใกล้ 12ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้ามันห่างกันแค่แบบว่า 12.1 12.2 .3 .4 แบบนี้ อันนี้ก็แนะนำให้ไปคำนวณจริงเอาเนาะถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทริคของพี่ ลองสรุปวันนี้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เรื่องของไอโซโทปเนาะแล้วก็แถมไอโซโทนไอโซบาร์ไปด้วย แล้วก็โชว์สูตรคำนวณมวลอะตอมเฉลี่ยเนาะ แล้วก็อันนี้ตัวอย่างคำนวณแล้วก็ยังมีวิธีลัดเนาะใช่ สำหรับเวลาเร่งรีบเนาะแล้วก็โจทย์ใช้เลขที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกันชัดเจนเนาะแล้วถึงจะใช้การคาดการณ์ให้ออกมาได้ผลได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปของ Cattor ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย